BNK48 ค่ะ
BNK48 ค่ะ
เย้
เย้
มางั้นเรามาเริ่มแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะคะเปลี่ยนได้บ้างก็ได้โอเคล่างสุดก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นเค้กBNK48ค่ะ
เย้แพนเค้ก้
เย
อยากจะรู้ว่ามีใครแบบว่าชื่นชอบแบบคลาสภาษาอังกฤษ ตอนเรียนอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบแบบว่าหนูชอบค่ะหนูว่าหนูได้อยู่นะคะวิชานี้ภาษาอังกฤษ
ตอนนี้เรามีความหวังอยู่นะคะพี่หวาน
ใช่เรามีความหวังอยู่เรามีตัวช่วยของเราอยู่ในวันนี้อ่ะ เราเป็นเค้กป่ะหนูเป็นเด็กมัธยมอยู่เลย
เป็น วิชาภาษาอังกฤษ เป็นวิชาที่หนูไม่ชอบที่สุดนะคะแล้วก็เป็นวิชาที่ได้เกรดน้อยกว่าทุกวิชาเลย หนูก็งงเหมือนกัน
แต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามีคุณครูมาช่วยสอนน้องเพนเค้กได้แน่นอนนะคะ และแล้วนะคะก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว <laughs> โอเคค่ะก็ขอยินดีต้อนรับคุณครูดิวค่ะ
เย้
เย้
ส
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยขอให้คุณครูดิวนะคะแนะนำตัวกับแฟนๆของพวกเราสักหนึ่งแล้วก็มีท่าเก๋กรุบสักหนึ่งค่ะครูขา
ได้นะฮะได้ เดี๋ยวก่อนต้องยืนก่อนเธอนะครับครูดิวอ่ะเดี๋ยวก่อนใครยังไม่รู้จักก็ชื่อครูดิวนะคะหลายคนน่าจะเคยเห็นนะคะในอินเทอร์เน็ตในอะไรอย่างเงี้ยนะครับครูดิวเป็นครูสอนภาษาอังกฤษแล้วก็เน้นการสอนแบบเขาเรียกอะไรเหมือนกับจำเป็นกลอนเป็นเพลงเธอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูก็จะแบบเน้นให้นักเรียนเหมือนกับจำสิ่งยากๆแต่ว่ามาแปลเป็นสิ่งง่ายๆคือเป็นกลอนนี่ค่ะเตรียมเลยนะฮะน้องแพนเค้กนะคะ มาค่ะ โอเคมาพร้อมหรือยังแพนเค้กนะฮะมาต่อ conversation กับน้องตาหวานค่ะนะฮะพร้อมยังฮะ <laughs> มาข้อนี้เนี่ยเกิดขึ้นว่า ครูดิวกำลังเดินมานะฮะแล้วครูดิวแบบสวยงามมากนะฮะแล้วแบบตาหวานอยากจะรู้ว่านี่คือใครเหรอเธอไม่รู้จักเลยย่าอย่างนี้นะฮะแล้วน้องแพนเค้กก็อธิบายมาค่ะอย่างนี้ถูกปะนะคะอย่างนี้ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวตอบนะจะตอบคำว่า has have หรือ had กันแน่โอเคไหมคะเนาะอ่ะตาหวานพร้อมยัง แพนเค้กพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ไปค่ะ
Who is she?
ฮะ
Her name is Krudew.
Yes.
มองไม่เห็นนะคะครู
She อะไรเอ่ย
She doesn't ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด a boyfriend.
อ่าฮะ
Impossible, she's so pretty.
<laughs> อวยตัวเองนะฮะแต่งอวยตัวเองค่ะเออนะฮะ <laughs> เธอนั่นคือใครหล่อใครคือคนนั้นน่ะแล้วแคนก็บอกว่าอ๋อเขาชื่อครูดิวเธอนะฮะ หล่อนเนี่ยไม่จุดจุดแฟนนะอย่างนี้นะคะ เป็นไปไม่ได้เลยอย่า impossible หล่อนสวยขนาดนี้เออนะฮะอย่างนี้ถูกปะอ่ะ <laughs> น้องแพนเค้กครับเราจะตอบข้อไหนระหว่าง she doesn't have doesn't has หรือ doesn't had ค่ะตอบค่ะ อ่ะถามเพื่อนได้อ่ะช่วยกันตอบซิตอบข้อไหนดีให้ส่งสัญญาณค่ะมา นะฮะอ้าว <laughs> เอาสิคะเอาสิเร็วๆตอบเลยดีฮะเนี่ยก็อ่ะ <laughs> มา ตอบข้อไหนคะเนี่ย she doesn't has doesn't have
She doesn't has a boyfriend.
เนี่ยเห็นไหมเพราะนักเรียนหลายคนนะเขาจะจำว่า she เนี่ยคือคนเดียวถูกปะหรือ he ถูกไหมฮะมันต้องใช้คำว่า has ถูกไหมฮะถูกปะปกติถูกไหมฮะแล้วเวลาเราจำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะจับแบบรู้สึกว่าต้องเป็น has เท่านั้นอย่างเงี้ยอ่ะเมื่อกี้น้องเขาให้สัญญาเป็นข้อไหนนะเนี่ยข้อนี้คืออะไรนะเนี่ย
Doesn't have
ทุกจอเป็นอย่างนี้ฮะน้องแพนเค้กคะเมื่อกี้นะฮะนะฮะ
หนูแค่ลองอ่านเฉยๆค่ะยังไม่ตอบ
ลองอ่านใช่ไหมอ่ะตอบหรือยังอ่ะน้องแพนเค้กตอบข้อไหนคะอ่ะ
ตอบข้อ A ค่ะ
นะคะ ดูซิว่าจะตอบถูกไหมนะฮะเธอข้อนี้มีคำเฉลยนะเมื่อกี้คุณดิวสอนว่าอะไรนะ do one have done being ถูกปะถูกไหมฮะก่อนเมื่อกี้นะแต่ว่ามีกรค่ะเฉพาะกร verb to do ทุกคนคะมานี่ค่ะ พูดตามคุณดิวค่ะ do does did พูดตาม
Do does
does
เขียนติดบวก verb ไม่ผัน
เขียนติด
verb ไม่ผัน
Do you บวก verb one
Do you
Do บวก verb one
ใช้ถามและปฏิเสธ
ใช้ถาม
ถามและปฏิเสธ
อ่ะอีกทีหนึ่งนะ do does did เขียนติดบวก verb ไม่ผัน do you บวก verb one ใช้ถามและปฏิเสธพร้อมกัน do does
did
เขียนติดบวก verb ไม่ผัน do you บวก
Do you
verb one
one
ใช้ถามและป
ฏิเสธ
เสธหมายความว่าอะไร ถ้าเจอ do does did หรือว่า don't doesn't หรือว่า did not ก็แล้วแต่นะฮะ เราจะตามด้วย verb อะไรครับ ไม่ผันคือไม่เติม s ไม่เติมอะไรคะ ing ไม่เติมอะไรเลยนะฮะ do you บวก verb one คือ verb ช่องหนึ่งเนาะใช้ถามและปฏิเสธ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ยเมื่อกี้นะฮะ doesn't เป็น do does did ถูกป่ะ เขียนติดบวก verb ไม่ผันนะฮะ ไม่ผันคือไม่เป็น s ต้องเป็น verb ตั้งต้นเท่านั้นคำตอบข้อนี้คือ ข้อ
A
A ปรบมือค่ะ เก่งมากนะฮะ do does did อ่ะหนึ่งท่าไปค่ะนะฮะพร้อมยัง พร้อม do does did เขียนติดบวก verb ไม่ผัน do you บวก verb one ใช้ถามและปฏิเสธอ่ะ do does did เขียนติด
เขียนติดไม่ผัน do you บวก verb หนึ่งใช้ถามและปฏิเสธ
อ่ะ ปรบมือเก่ง อ่ะวันนี้เป็นไงได้ความรู้ได้กรเยอะมา
เยอะมาก
เยอะมาก
เลยค่ะ
ครูอยากบอกว่าเราสามารถเอาสิ่งนั้นมาหาเราได้อย่างเช่น อย่างที่ครูบอกว่าอย่างครูเนี่ยสมมติว่าครูไม่ได้เจอฝรั่งนะฮะครูก็จะฝึกภาษาอังกฤษเรื่อยๆ ด้วยการดูจากหนังบ่อยๆ ฟังเพลงเยอะมากเธอนะฮะครูฟังครูได้ภาษาอังกฤษจากเพลงเยอะจริง ๆ บอกเลยว่าเพลงเป็นอย่างหนึ่งที่ง่ายสุดในการฝึกภาษาอังกฤษ แล้วเวลาที่เธอฟังอ่ะอย่าลืมร้องตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามนะคะ ทั้งคอนเทนต์ของครูดิวแล้วก็คอนเทนต์ของพวกเรา BNK48 ด้วยนะคะ ก็อยากบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้วไม่ยากเลยนะคะ ก็สามารถ search นะคะครูดิว TOEIC นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok นะคะ Twitter หรือว่า Line แอดหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ถ้าอยากเรียนภาษาอังกฤษก็สามารถทักเข้าไปได้ที่แฟนเพจเลยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามผลงานของพวกเรา BNK48 นะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage BNK48 หรือว่าจะมีทั้ง TikTok YouTube ใดๆว่าไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครูดิวมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เผื่อเอาไว้ถ้าสถานการณ์นี้ก็อาจจะเจอกันตัวๆก็ว่าไป
ได้เลยอยากมาก
แต่สำหรับวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วนะคะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย